สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ ขณะนี้เวลาตีหนึ่งสิบกว่านาทีเศษๆนะคะ นี่ก็คือเจ้าเนยนะคะทุกคน วันนี้เจ้าเนยมาขอนอนด้วย เขาปวดท้องนั่นแหละ เขาพูดไม่ได้เนาะ เห็นไหมทุกคน เห็นอะไรหรือเปล่า เจ้าเนยเขาคลอดลูกตอนตีหนึ่งนะทุกคน ก็ต้องรอดูว่าเขาจะคลอดกี่ตัว เราก็ลุ้นไปด้วย <laughs> ตีหนึ่งเสร็จๆแล้ว เราจะคอยดูนะว่าเขาจะคลอดกี่ตัว แมวนี่เขาเก่งนะคะทุกคนเนาะ เขาทำคลอดเองด้วย นิ่งแล้วแสดงว่าปวดอีกแล้ว เอาล่ะนะคะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวอาเปาตัดจบก่อนนะคะ เดี๋ยวอาเปาจะอัปเดตอีกคลิปหน้านะคะว่าเจ้าเนยเขาคลอดลูกกี่ตัวกัน คลิปนี้นะคะอาเปาขอจบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปต่อเนื่องมาฝากนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Good night นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกๆท่าน